ขอบคุณครับผม
ยังได้อยู่
นะฮะ
2,300 นับหนึ่ง มีไหมไม่มีการกรี๊ดกร๊าดเลยเมื่อกี้กรี๊ดกร๊าดกันอยู่แบบเฮ้ยเก็บเสียงเอาไว้
น้องสองคนเมื่อกี้หายไปแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
เออเมื่อกี้นั่งอยู่ด้วยหายไปไหน
บอก
ไปไหนแล้วอ่ะ
แล้วเนี่ย
อ่ะประมูลแล้วกลับบ้านก่อน
ไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
แล้ว
อ๋ออยู่นี่
อยู่นี่
มานั่งมานั่งมานั่งกลับที่เดิม
อ๋อ
<laughs> Let's go ที่เดิม ทำเฮีย อ่ะ ตอนนี้ที่ 2,300 นับหนึ่งค่ะด้านโน้นค่ะ 4,000 โอ้โห
โอ้ 4,000
มาแล้วค่ะอยู่ที่ 4,000 นับหนึ่งค่ะ แน่นอนเลยเล่มนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่500 บาทต้องบอกกันก่อนเลยนะคะเป็นหนังสือเก่าแก่อายุประมาณ
45 ปี
45 ปี
โอ้โห45 ปีมาก
ใครเกิดปี 09 ก็ดีนะครับ
โอ้โห
<laughs> ได้ซื้อหนังสือปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกคนนั่งก้มหน้าเลยอ่ะ
ใช่ครับ
<laughs> ทุกคน 5,000 บาทโอ้โห
5,000 บาทบาท
มาแล้วค่ะตอนนี้ตามมาติดๆเลยไม่มีใครยอมใคร 5,000 บาทนับหนึ่ง 5,500 บาทนับหนึ่งค่ะโอ้โหมาแล้วนะคะติดๆเลย
5,500 บาท
5,500 บาทนับหนึ่ง มาไหมคุณพี่ 6,000 ไหมล่ะ 6,000 ไหมล่ะจะยอมแพ้เขาเหรอ ยอมเหรอ 7อ๋อนึกว่าโอ้ตายนึกว่า 7,000 มา
6,000 6,000 6,000
ฝั่งนู้น 6,000ครับ
เจ๊ะเอาไม่ใช่ 6,000 นะ 6,000 นับหนึ่งค่ะ หนังสือเล่มนี้บอกได้เลยนะคะว่าคุณภาพดีแน่นอนนะคะจันดาราต้นฉบับอยู่ตรงนี้แล้วไปดูทำไมดูหนังน่ะจินตนาการไปอย่างนั้นแหละอันนี้มาจินตนาการตัวเองดีกว่า
ฮะ
<laughs> 6,000 บาทไหนคะ 6,000 บาทอยู่ไหนเอ่ย 6,000 บาทอยู่ไหนเอ่ยอาชี้ไปแล้วหายเลย
6,000 บาท
ไหนเอ่ยไหนคะ 6,000 บาทด้านนู้นนะคะน้องเสื้อเขียวเรานะคะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น พี่อาร์ม
โอเค
6,500 บาท
6,500 โอ้โห ชอบวันนี้จริงๆเลยมาง่ายไปง่ายเชียร์ง่ายมาก 6,500 บาทนับหนึ่ง 6,500 บาท 7,000 ฮะ 11,000 อีกทีสิพี่
10,000 บาท 10,000ครับผม
คุณพี่คะเชิญด้านหน้านิดนึงเชิญด้านหน้านิดนึงแน่นอนเลยนะคะ วันนี้จะได้รับเกียรตินะคะถ่ายรูปทั้งสองคนเลยพร้อมลายเซ็นด้วยเกิน 15,000 นะคะมีมากกว่าก่อนแน่นอน ตอนนี้ที่ 10,000 บาทนับหนึ่ง 10,000 บาทสำหรับเล่มนี้น้องเต่าของเราถืออยู่
จันดาราเล่มนี้
บอกเรื่องซิว่าเป็นอะไรบ้าง
ผมจำได้แต่มีน้ำแข็ง
แม่ ไม่พี่บอกใครรอเลยว่าน้ำแข็งไม่พอยังมีผู้หญิงและมีเด็ก
ใช่
เขาบอกตอนนี้นะคะกระแสแรงมากต้องคบเด็ก
จันดาราสอง
จะดารา
จะมีจันดาราสองใช่
จะมีจัน
นี่ไง
น้องปอแสดงเนาะ
ไม่
หน้าใกล้เคียงคนเก่าอยู่นะ
อ๋อคนเก่าแล้วอ๋อ
ใกล้เคียงกับว่าคนเล่นคนเก่านะคะน้องเก่งไปก่อน
ใช่ใช่ครับ ผิวอะไรอย่างนี้ หน้าคล้ายๆเหรอ
ไม่ใช่ ตอนนี้อยู่ที่
อ่า
หนึ่งไปไหนแล้วล่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นะคะนึกว่าพอเชียร์ปุ๊บหายปั๊บไม่เอานะ10,000 บาทนับหนึ่ง
10,000 บาทครับ
10,000 บาทนับสองบอกกันเลยนะคะว่าเล่ นี้คุณจะได้ลายเซ็นทั้งน้องเต่าและน้องปอด้วย ถ้าถึง 15,000 มีมากกว่าก่อนแน่นอนอะจุ้ย อะไรนะขอเยอะไปป่ะนะขอเยอะไปป่ะนะ
เดี๋ยวต่อไปพี่เต๋าถือเล่มนี้ด้วยนะ
ขอเยอะไป <laughs>
เรายังเหลือกี่เล่มครับ
อ่ะเหลืออีก 3
เหลืออีก
เหลืออีก 3
ค่ะ
เล่มครับ
เล่มครับ
ตอนนี้ตกลงมีไหมคะนั่งเงียบสัญญาณเริ่มเครียดเริ่มวิ่งแล้ว 3G เริ่มวิ่งทั้งระบบว่าจะเป็น AIS DTAC 2 เริ่ม
True Move เท่านั้นครับผม True Move H ครับ True Move H ครับ
แหม ดีมาก
ครับผม
ช่วยกันมาหากินกันดีมาก ตกลงตอนนี้
True Move H
อัดคลิปไปเรียบร้อยแล้ว
10,000 บาทนับหนึ่งดีมากขายของเนี้ยดีแล้วโลกเขาก็ได้ปลื้ม10,000 บาทนับสองเงินเต็มเงินสดมาใช่ไหมคะหรือยังไงเอ่ยหรือเต็มเช็คคะ อ๋ออะไรนะคะ
เป็นการ์ด
อ๋อ credit card ไม่กล้าเอาเงินสดมาเพราะว่าคนสมัยนี้น่ากลัวเอาเป็นเครดิต
เป็นการ์ด
card ดีกว่าเพราะว่าเราเป็นคนเชื่อถือต้องใช้เครดิตเงินสดจิ๊บจิ๊บเบาๆก็หมดใช่ไหม